สวัสดีครับ MGEP วันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งไฟหน้าแบบง่ายๆกันไม่ต้องไปพึ่งร้านนะครับ คือบางครั้งเราเปลี่ยนหลอด LED มา ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ตามนะครับ เหมือนว่าไฟหน้าบางทีมันสาดไปไม่เยอะ จะมีวิธีไหนที่เราจะปรับไฟหน้าโดยที่ให้มันสาดได้มากขึ้น แล้วก็ไม่แยงตาคันหน้านะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเรามีปัญหาเนี้ยผมเข้าใจว่า อันดับแรกเลยเราดูที่สวิตช์ปรับความสูงของไฟหน้าก่อน สวิตช์เนี้ยมันจะมีเบอร์0เบอร์1 2 3นะครับ เบอร์0เนี่ยคือสูงสุดแล้ว นะครับ ถ้าเกิดดูที่กำแพงบ้านผมเนี่ย อันนี้คือเบอร์0ผมปรับลดลงมาเป็นเบอร์3เห็นไหมฮะมันจะต่ำลง เบอร์0มันก็จะสูงขึ้นนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าเบอร์0ยังไม่พอจะทำยังไง วิธีง่ายๆเลยเนี่ย เราก็ ปรับไฟเป็นเบอร์0นะครับ แล้วก็ส่องไฟไปที่กำแพง กำแพงไหนก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกำแพงที่ได้มาตรฐานนะครับ ส่องไฟไปที่กำแพงเสร็จ เราเอาสติกเกอร์ไปติด ที่กำแพงนะครับ เพื่อที่จะบอกว่าเนี่ยผมมีสติกเกอร์อยู่ตัวหนึ่งเห็นไหมสีเงินเงินเนี่ยอยู่ตรงกลางจอเลยนะครับ อันนี้ผมติดไว้แล้วนะครับ อันนี้คือของไฟด้านขวา แล้วก็ผมมีไฟด้านซ้ายอีกอันมันอยู่ ใต้ชั้นเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ สีเงินเงินเนี่ยนะ ก็ติดสติกเกอร์เอาไว้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วอ๋อโทษทีกล้องสั่น เสร็จแล้วเราอาจจะปรับเป็นเบอร์ 2ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้เบอร์3เบอร์2เบอร์1เบอร์0นะครับ ผมเลือกที่จะปรับเป็นเบอร์2ก่อน ง่ายดี เราปรับเป็นเบอร์2เสร็จ เราก็ขันไฟให้มันสูงกลับมาเท่าที่เดิมนะครับ หมายความว่าเราก็จะได้เบอร์0กลายเป็นเบอร์2นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะให้สูงขึ้นเนี่ยเราก็ปรับเป็นเบอร์1เบอร์0อีกได้งงไหมเนี่ยผม เบียร์2กระป๋องเริ่มงงแล้ว ก็เราย้ายเบอร์0มาไว้ที่เบอร์2อ่ะพูดง่ายๆนะครับ โดยการปรับไฟเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปปรับให้ดูปรับขึ้นมาที่เส้นไอ้ผมสติกเกอร์ที่ผมติดไว้นะครับ พอเราย้ายเบอร์0มาที่เบอร์2เนี่ย เราอยากจะให้ไฟสูงขึ้นเราก็ปรับเป็นเบอร์1เบอร์0ได้นะครับ ถ้าสูงไปเราก็ปรับกลับมาเป็นเบอร์2หรือเราอาจจะใช้ที่เบอร์1หรือเบอร์0ก็ได้แล้วแต่สถานการณ์ นะครับ ทีนี้ปรับไฟหน้ายังไง ไฟหน้าเนี่ย ปรับตรงนี้นะครับโอ้เดี๋ยวนะผมซูมไว้ ปรับตรงนี้ใช้หกเหลี่ยมนะครับ ใช้หกเหลี่ยมเสียบเข้าไป ถ้าเกิดมันเนี่ยมันจะมีรู รูใหญ่อยู่ตรงที่ใกล้กระจุกยางถัดมาจะมีรูใหญ่รูแรกนะครับ รูใหญ่เนี่ย เดี๋ยวนะหามุมก่อน รูใหญ่เนี่ยไปมองกันเองแล้วกัน รูใหญ่เนี่ยมันจะมี รูหกเหลี่ยมอยู่ข้างในนะครับเวลาเราจะปรับเนี่ย เราก็เอา หกเหลี่ยมใส่ลงไป นะครับ เดี๋ยวลงไปให้ดู เห็นไหมเนี่ย เนี่ยหกเหลี่ยมมันจะแยงลงมานะครับก็จะมีเบ้าอยู่ นะครับ พอเราหมุนหกเหลี่ยมเดี๋ยวผมหมุนให้ดูนะ เห็นไหมอันนี้หมุนลงนะครับอันนี้หมุนขึ้น ก็หมุนขึ้นหมุนขึ้นหมุนขึ้น อันนี้ผมอยู่ที่เบอร์2ใช่ไหมแต่ว่าผม ปรับกลับมาให้สูงที่สติกเกอร์เท่ากับของเบอร์0เดิมนะครับก็แปลว่าผมย้ายเบอร์0มาไว้เบอร์2แล้ว ถ้ามาดูไฟด้านซ้ายยังไม่ได้ปรับ นะครับแค่นี้เอง เราไม่ได้ต้องการมาตรฐานอะไรเพราะว่าเขา ตั้งเลเวลเอาไว้น่าจะดีแล้ว ผมปรับอีกข้าง ดูนะผมก็หมุนขึ้นไป หมุนกลับมา เสร็จแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นการย้ายเบอร์0มาไว้ที่เบอร์2กลับมาดูกันในรถ ผมปิดไฟฉายก่อน ว่ากล้องร่วงเดี๋ยวนะ อันนี้คือ อยู่ที่เบอร์2นะครับ พอเป็นเบอร์2เนี่ยถ้าผมกลับมาเป็นที่เบอร์0เห็นไหมมันสูงขึ้น แต่ก็ไม่ต้องกลัวแยงตานะครับเพราะยังไงเรากลับมาที่เบอร์2ได้แล้วสองข้างนี้เราปรับเท่ากันเพราะว่า เราย้ายเบอร์ โอ้ยเหนื่อยเราย้ายเบอร์2เราย้ายเบอร์0มาที่เบอร์2เรียบร้อยนะครับเราปรับมาที่เบอร์2เมื่อไหร่ก็คือเดิมๆเหมือนกับที่เราใช้เบอร์0อยู่นะฮะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับเป็นวิธีการ ปรับไฟแบบบ้านๆว่าเราไม่มี อะไรอะไม่มีเครื่องมือไม่มีอะไรเนี่ยก็ใช้วิธีนี้ได้ ทีนี้หกเหลี่ยมหกเหลี่ยม หกเหลี่ยมนี่ใช้เบอร์อะไรแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมลองเอาเวอร์เนียร์มาคีบให้ดู หกเหลี่ยมนะครับก็คือเบอร์ 5.8 ก็คือ6 มิล ถ้าใคร จะปรับก็หาหกเหลี่ยมยาวๆเบอร์6นะครับแล้วก็ปรับเองไม่ต้องไปพึ่งช่างโอเคนะครับจบคลิปแค่นี้สวัสดีครับ